ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ตามหาฝันในกรุงเทพก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่เงินที่ได้มันน้อยมาอยู่ไม่ได้ก็เลยกลับภูมิลำเนา ที่คิดว่าจะต้องกลับมาบ้านนี่นะครับมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 วิ่งวินมันก็ไม่ได้ตังค์ทำงานก็ไม่มีใครเขาจ้างเพราะอายุก็มากมาประกอบอาชีพที่บ้านดีกว่า อาชีพที่กลับมาประกอบของผมก็คือการทำการเกษตรพอเห็นเขาปลูกมันกันแล้วมันดีก็เลยปลูกตามเขาไปด้วย ก่อนการปลูกเริ่มต้นที่พื้นที่ทางระบำเขาสร้างเขื่อนมีโครงการสร้างเขื่อนของชลประทานโครงการทับเสลาแล้วเขาก็จัดที่ในเพชรน้ำผึ้งเพื่อให้ขนคนที่ถูกผลกระทบจากน้ำท่วมเขื่อนโดยจัดสรรที่ทำกินให้ครอบครัวละ 12 ไร่ทางกรมชลก็เข้าช่วยเหลือในเรื่องของน้ำที่จะจัดสรรให้กับเกษตรกรในหมู่บ้านนะครับโดยการส่งน้ำให้ตลอดตอนไหนที่ช่วงฤดูแล้งมากก็ส่งน้ำให้หลังจากที่แหล่งน้ำเราดีแล้วนะครับก็เราก็เริ่มมาปลูกมันสำปะหลังโดยเริ่มจากการไถ พรวนดินเตรียมดินให้ดีปราศจากวัชพืชเสร็จแล้วก็ยกร่องโอบทำสันร่องขึ้นมาแล้วก็ตัดต้นมันซึ่งมันสำปะหลังจะใช้ลำต้นเป็นท่อนพันธุ์เสียบปลูกลงไปตามร่อง สำหรับปัญหามันสำปะหลังนี่ช่วงไหนที่มันแรงจะจัดเพลี้ยจะลงเยอะมากก็จะทำให้มันสำปะหลังยอดมันไม่แตกก็ทำให้มันไม่เจริญเติบโตทำให้มันลงหัวไม่ดีแล้วก็สภาวะฝนแรงแต่ก่อนที่ยังไม่มีระบบน้ำหยดมันก็จะมีฝนแรงเป็นหลักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นโรคใบเหลืองเพราะว่าใบเหลืองแล้วมันจะปรุงอาหารไม่ได้ปรุงอาหารไม่ได้มันหัวก็จะไม่โตครับ การแก้ไขปัญหาก็คือว่าผมก็ได้เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตเปิดเข้าไปดูว่าปัญหาแล้วมันจะแก้ยังไงก็อ่านในนั้นก็เอามาแก้ไขปัญหาของตัวเองไปก่อนพอแก้ไขปัญหาของตัวเองแล้วก็เอาไปบอกพวกพ้องที่อยู่ข้างๆว่าจะต้องแก้แบบนั้นแบบนี้ตามที่เราได้ดูในเน็ตก็กลายเป็นแกนนำในการที่จะรวมกลุ่มเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นพอเรารวมกลุ่มได้นะครับภาครัฐก็เข้ามาช่วยเหลือให้กลุ่มเราเป็นเกษตรแปลงใหญ่ถึงปัจจุบันนี้ครับ อยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะไปตามหาฝันที่อื่นให้นึกถึงพื้นที่ที่เราอยู่เราสามารถที่จะสร้างอาชีพให้เราได้ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะขายไม่ออกแต่เราก็ยังทำแล้วเพื่อเอาไว้กินเองได้การทำการเกษตรที่ได้เห็นต้นไม้ตอนเช้าตอนเย็นเราเดินดูแลต้นไม้รดน้ำพรวนดินก็สร้างความสุขให้กับเราได้